โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโลเพนะครับผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับผมก็คือแบบวันนี้ Free Fire เขาได้อัปเดต patch ใหม่มานะครับผมก็คือการอัปเดตครั้งเนี้ยเป็นการอัปเดตที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะครับผมก็คือแบบเขาก็จะเอาที่แบบของที่เคยมีแล้วออกไปหรือว่าของที่ยังไม่เคยมีเอาเข้ามาใหม่นะครับผมผมก็จะพาทุกคนไปดูนะว่ามันมีอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับผมก็คือแบบคลิปนี้เราก็จะเล่นไปแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับผม ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ก็จะรู้พร้อมทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเราชมคลิปกันเลย นี่เลยครับผมอันดับแรกเข้ามาก็คือแบบห้องรอนะครับผมเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยจากเดิมจะเป็นโทนสีเหลืองๆนิดนึงนะแต่โทนนี้แบบเป็นโทนแบบ หิมะนะครับผม ก็เป็นสีฟ้าเลยนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเคของส่วนเมืองนะครับผมเขาก็จะเปลี่ยนแปลงแค่เกาะสวรรค์นะครับผมเกาะสวรรค์จะเปลี่ยนเป็นเมืองหิมะนะครับผมถ้าใครเล่นแล้วก็น่าจะเห็นนะ จะมีแบบหิมะตกด้วยนะครับผมน่าเล่นจัดเลยลองไปเล่นดูนะครับผม ผมว่าไฮไลท์มันน่าจะอยู่ที่แบบของที่ drop ตามพื้นนะครับผมมาดูว่ามันจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผม แล้วก็ตามตู้ประมาณนี้ มีคนลงกับเรานะ อย่าเพิ่งยิงพี่เด้อขอรีวิวก่อน นี่เลยนะครับผมอันดับแรกลงมาก็จะเป็นตู้บริจาคเหรียญเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกว่าตู้บริจาคเหรียญนะ ตู้ drop เหรียญแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน ผมวิ่งมายังไม่มีอะไรที่แบบเข้ามาใหม่นะตามพื้นอ่ะ ก็จะมีแค่ไอ้เสียงเหลืองนะครับผมที่แบบมันให้เหรียญเรานะนี่ ให้ทีละ200นะครับผมอันนี้แบบให้ทั้งทีมเลยนะคนละ200ดีจัดเลย อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะ โอเคผมไฮไลท์ของเราเลยก็คือตู้แลกของนะ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผม โอ้โห อันดับแรกเลยก็คือเครื่องสอดแนมนะแล้วก็เป็น skill ตัวละครนะผมเป็น skill เสริมนะ ก็จะประมาณนี้นะส่วนของที่แบบเคยให้ฟรีก็จะไม่ฟรีแล้วนะครับผมแล้วก็ให้เราซื้อเอานะ สิ่งที่หายไปก็น่าจะเป็น อะไรวะเก็บเสียงแล้วก็ แม็กลั่นเร็วนะครับผมประมาณนี้ ที่ผมจำได้นะ แต่ตอนนี้มีคนชุบกัน เดี๋ยวไปยิงคนดีกว่าทุกคน นี่ไง ร่วง วิ่งผ่านหน้าพี่ก็ตายอ่ะ ช่วงนี้ก็เป็นแบบฤดูกาลเปิดเทอมนะผมก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะผมแล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆทุกคนนะ ขาดไม่ได้เลยก็คือแบบอย่าลืมแวะมาดูช่องพี่ทุกวันทุกวันนะครับผมวันไหนไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะแต่แบบถ้าวันไหนว่างอย่าลืมกันเด้อ ฝากมาคอมเมนต์ฝากมากดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วย อ้าว ตรงนี้เพิ่งชุบอีกที่ขึ้นอีกละ ที่ไหนคนชุบที่นั่นต้องมีผมนะ ใจเอ๋ my friend เขาเจ็บนะเขาเจ็บเขาโดนใครยิงเจ็บไม่รู้ น่าจะมีคนอีกนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวดีดขึ้นไปข้างบนดีกว่า นี่ไง โอ้โหไม่โดนหัวเลย เฮ้ย โหทั้งตัวเลย2 เม็ดร่วงนะเนี่ย นี่ไง ของในนี้มีอะไรบ้าง ก็เหมือนเดิมนะ มันก็ drop เหมือนเดิมอ่ะของในตู้เมื่อกี้ ฟาร์มของดีกว่านะครับผม ในศพคนนี้ก็ไม่มีอะไรที่มันแปลกๆนะก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม เฮ้ยตรงนี้ของดีว่ะทุกคน แต่ของก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะ น่าจะเปลี่ยนแปลงตามตู้นะผมว่าเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรอดูตู้ม่วงนะครับผม ต้องไปรอดูตู้ม่วงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ รอให้มัน drop ก่อน ตอนนี้ตู้ม่วงยังไม่ drop นะ อ้าวชุบกันอีกละ ทำไมเขาขยันชุบวงจังวะ คือเกมนี้ผมกดมา4นะแต่แบบเข้า2เฉยเลยงงจัดเลย แล้วไอ้คนนี้ใครไม่รู้นะที่มาอยู่ทีมผมเนี่ย เดี๋ยวรอดูนะว่าตอนที่ออกเกมไปนะมันจะมีกี่ตี้นะครับผมว่าผมกดมา4นะ ชุบเสร็จแล้ววะ นี่ไง โอ้โหแดงๆไม่มีเหลืองผสม มีแต่ขาว อ้าวมาไงนี่น้อง โอไลออนเรียบร้อยเห็นเขาว่า patch นี้นะโอไลออนแบบโดน nerf นะครับผม ก็คือดูดเลือดได้น้อยลงนะ จากแต่ก่อนที่เคยดูด45น่าจะเหลือ35มั้งนะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดนะ แถวนี้ไม่มีคนเลยเหรอ เขาเพิ่งชุบมานะ เดี๋ยวผมแลกชิปก่อน ครับเกาะ อุ้ยเหรียญผมเยอะจังวะ เดี๋ยวผมซื้อ skill ตัวละครดีกว่าทุกคนซื้อ2อันเลย อ้าว มันได้มาเดียวนี่หว่าทุกคน มันซื้อ2ไม่ได้นะทุกคนจำไว้นะ มันซื้อได้แค่อันเดียวเนี่ยผมซื้อโคโน่อันที่2มาเลยได้โคโน่นะเห็นไหม ตรงใกล้ๆ skill ตัวละครผมเลยอ่ะมันจะมีรูปโคโน่อยู่นะ ใกล้ๆปุ่มกดโอไลออนอ่ะ อ้าว มาไงนี่ มาแบบไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงก็ตายแบบไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเหมือนกันละกัน น่าจะมีตัวเดียวนะ น่าจะมีแค่นี้นะ ทุกคนผมเจอตู้ม่วงละ ขอเช็คของหน่อย ตื่นเต้นวะ
ขอของหน่อย
ใจเอ๋ อ้าวตู้ม่วงมีเครื่องดีดนะครับผมทุกคน แล้วก็มีเหมือนเดิมนะเหมือนตู้หลักเลย แล้วก็มีปืนด้วย มีปืนให้เลือกเยอะกว่าเดิมนะทุกคน อุ้ยชิบหายละ ใครมาซุ่มยิงผมเนี่ย อยู่บนโรงเกลือนะ โรงกลั่นหรือว่าโรงเกลือ โรงกลั่นนี่ว่าเฮ้ย เยอะว่ะ ใจเย็นน้อง โอ้โหไม่โดนเลย มาดิ ไม่ได้กลัวนะเว้ย MP5 อ่ะ ดูปืนพี่ด้วยน้อง โอ้โหปัญหาคือยิงไม่โดนเหรอตอนเนี้ย เว้ยห้าวจัด นี่ไงล่ะห้าวจัดเลย MP5 โคตรห้าวอ่ะ ปืนคือวัดกันไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ใจล้วนๆ MP5 ของแต่งนี่ว่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมเขากล้ามานะ มีคนอีกนะ โอ้โหเขาวิ่งหนีวะ ไม่ได้ยินเสียงเท้าทุกคนนี่ไง ร่วง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็นผมขอโทษ แปลกๆละ ปืนอะไรปะเนี่ยอ๋อโทก้อนนึกว่า M79 นี่ไงล่ะ ผมนึกว่า M79 เมื่อกี้ตกใจหมดเลย ไม่เป็นไรนะเรามีเครื่องดีดอยู่ชิวๆอ่ะ เข้าวงเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปชุบเพื่อนด้วย เพื่อนตายตอนไหนวะเนี่ยลืมดูเลย ใจเย็นนะเพื่อนพันยาก่อน เพื่อนเราตายตอนไหนวะทุกคนผมไม่ได้ดูจริงๆนะ มีคนยิงกันวะ คนเต็มเลยทุกคนข้างล่างเนี่ย นี่ไงหน้าผมเลย สองตัวนะ ลวงหนึ่งอุ้ยสามละ ลวงสอง อุ้ยเอ้า เฮ้ยโอไลออนเป็นไรเนี่ย อุ้ยเจ็บนะเพื่อนเจ็บมาก สวย ทุกคนเมื่อกี้เหมือนโอไลออนมันจะแปลกๆนะ เขาปรับให้มันกดติดต่อกันไม่ได้หรือเปล่าวะตัวแรกอะมันกดได้เพราะว่าแบบ มันยังไงวะมันเพิ่งยิงดาวอะแต่ตัวที่สองอะที่เรายิงดาวน่ะ มันกดต่อไม่ได้เว้ยเมื่อกี้ มีส่วนนะโอไลออนเนี่ยผมว่าเนี่ยแปลกๆละ ปกติยิงดาวปุ๊บมันจะกดได้เลยแต่นี่ชะงักงงจัด ใจเย็นเพื่อน นั่นไง ชุบเพื่อนก่อนดีกว่าวะยิงไม่ได้เมื่อกี้ เพื่อนเราวัดสุดด้วยไงประเด็นอะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย โอ้โหผมดาว ผมว่าอยู่ได้ยินเสียงเท้าใครเมื่อกี้ว่าจะวิ่งมาดู สู้ๆเพื่อน โทรก้อนนะเว้ย แล้วเพื่อนเรา UMP อย่างนี้หวานเจี๊ยบเด มาละ เฮ้ย เชี่ยโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย ดีดเพื่อนดีดดีด ไม่ต้องพันยาดีด อ้าว โอ้โหเพื่อนไม่ดีดปะ เจ็บจัดเลย แล้วที่สามแล้วเนี่ยไม่งั้นก็ที่สี่ ที่สี่นะผมดูดิผมมาเป็นทีมนะแต่มันเข้าสองงงจัดเลยเกม โอเคผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย